สวัสดีครับ ผม Treerat Komolwejakul ครับ เทปนี้นะครับจะเป็นประวัติที่มาของค่าย Merritt BMX ครับผม ค่าย Merritt มีฐานที่ตั้งอยู่ที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีไมค์แบรนนันอดีตไรเดอร์จากค่าย Animal ได้ก่อตั้งขึ้นในปี 2012 ในปี 2012 ครับ ค่าย Animal ก็ได้มีการ lay off พนักงานหลายคนรวมถึงตัวไมค์ด้วย เมื่อออกมาจาก Animal แล้วไมค์จึงเริ่มมีความคิดที่จะทำค่ายอะไหล่จักรยาน BMX เล็กๆขึ้น โดยไมค์ได้ไปชักชวนชอนเคอรันนะครับ อดีตนักออกแบบจากค่าย Animal เช่นกันนะครับ ที่ไมค์เคยร่วมงานด้วยสมัยอยู่กับ Animal แต่ในกรณีของชอนต่างกันก็คือชอนเนี่ยได้ชิงลาออกนะครับก่อน ไมค์นะครับลาออกจาก Animal ในปี 2011 นะครับก่อนเกิดการ lay off ขึ้นในปี 2012 นั่นเองครับ และในช่วงระหว่างปี 2011 ถึง 2012 ก่อนที่ไมค์จะชักชวนชอนมาทำค่าย Merritt กับเขา ชอนได้เป็นนักออกแบบฟรีแลนซ์ให้กับค่ายเอคลาอยู่ในตอนนั้น เมื่อได้นักออกแบบผลิตภัณฑ์อย่างชอนมาแล้ว ไมค์ก็เริ่มมองหานักการตลาด เพื่อวางแผนการขายอะไหล่ BMX ของ Merritt ให้ประสบความสำเร็จ ไมค์จึงไปชักชวนมอนทานาริกกี้มาเป็นฝ่ายการตลาดให้กับ Merritt ด้วยอุปนิสัยของริกกี้ซึ่งเป็นคนคุยเก่งนะครับ เป็นคนเข้ากับคนง่ายและรักการปั่นจักรยาน BMX เป็นชีวิตจิตใจ จึงทำให้ค่ายเล็กๆอย่าง Merritt ที่เริ่มต้นด้วยคน 3 คนนะครับ ก็คือไมค์ชอนและริกกี้ โดยมีไมค์เป็นหัวเรือใหญ่นะครับ ประสบความสำเร็จครับผม ที่มาของชื่อค่าย Merritt BMX นะครับ ไมค์เคยให้สัมภาษณ์ในรายการพอดแคสต์รายการหนึ่งนะครับ ถึงที่มาของชื่อนี้ว่า ในตอนเริ่มโปรเจกต์ค่าย Merritt นั้น ตัวเขาและชอนนะครับ ต้องเดินทางระหว่างรัฐคอนเนคติคัตกับนิวเจอร์ซีย์บ่อยๆ โดยใช้เส้นทาง Merritt Parkway ในการเดินทางนะครับ ไมค์จึงได้เอาชื่อ Merritt Parkway มาตั้งชื่อค่าย Merritt ของเขานั่นเองครับ จุดมุ่งหมายในการผลิตอะไหล่ BMX ของ Merritt ก็คือการผลิตอะไหล่ที่สามารถตอบสนองการใช้งานได้ดี มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ซึ่งไมค์เองก็ได้แนวคิดจากการที่เขาเคยอยู่กับค่าย Animal มาก่อน และนำจุดต่างๆมาพัฒนาต่อยอดให้ดีขึ้นนั่นเองครับ ส่วนการออกแบบรูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ BMX ของค่าย Merritt นะครับ ชอนก็จะเป็นคนรับผิดชอบนะครับ ชอนก็จะเน้นไปทางแนวมินิมอลซึ่งไม่หวือหวาหรือมีลวดลายอะไรนะครับ แต่ให้ความโดดเด่นสวยงามนี้ออกมาจากเส้นสายโครงสร้างของตัวอะไหล่เอง ซึ่งโดยส่วนตัวผมนะครับ ผมก็ชอบการออกแบบของชอนนะครับ เพราะว่ามันดูสะอาดตาดีแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวดีครับผม ส่วนทีมโปรที่ค่าย Merritt ได้สนับสนุนสปอนเซอร์นะครับ part หรืออะไรนะครับให้ก็จะมีอยู่ไม่กี่คนนะครับ โดยไม้บอกว่าเขาต้องการเน้นที่คุณภาพมากกว่าปริมาณนะครับ ดังนั้นทีมโปรที่ Merritt เป็นสปอนเซอร์ให้อยู่นั้นจะมีอยู่ไม่กี่คนนะครับ แต่ว่าแต่ละคนนั้นอยู่ในระดับหัวแถวของวงการนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่าง 4B แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นความบังเอิญจริงๆนะครับ 4B นะครับ เริ่มจาก B แรกก่อนนะครับ Brian Foster นะครับ ซึ่งเป็นโปรรุ่นเก่านะครับ แนว park แล้วก็เล่นได้หลาย ๆ แนวนะครับ เป็น all around นะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ Merritt ที่เป็น signature ของเขาก็มีเป็น handlebar และยางนะครับผม B ต่อมานะครับ B ที่ 2 นะครับ ก็คือ Brad Sim นั่นเองนะครับBrad Sim ก็เป็นเด็กปั้นของ Merritt ตั้งแต่แรก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมาเลยนะครับ ก็ Brad Sim เป็นอย่างที่เรารู้กันอยู่ก็เป็นนักปั่น BMX นะครับ จอมพลังคนหนึ่งนะครับ ซึ่ง Merritt ก็ได้ผลิต Handlebar ซึ่งเป็น signature ของ Brad Sim ออกมานะครับ ในปีแรก ๆ จนตอนนี้นะครับ Brad Sim ประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะครับ หลังจากที่ได้รับรางวัล Rider of the Year จาก NORA Cup ปี 2020 นะครับ ตอนนี้ Brad Sim ก็ได้สปอนเซอร์เป็นบริษัทกีฬายักษ์ใหญ่อย่าง Adidas รวมถึงบริษัทอื่นๆนะครับ อย่าง Mountain Bike ด้วยนะครับ แล้วก็ยางด้วยนะครับ ตอนนี้ Brad Sim ก็ประสบความสำเร็จมากมายนะครับ ถัดมา B ที่ 3 นะครับ ก็คือ Brandon Beakins นะครับ เป็นเด็กปั้นพรสวรรค์อีกคนหนึ่งของ Merritt นะครับ ก็อยู่กับ Merritt ตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลยนะครับของค่ายนะครับ ก็จะมี Signature Part นะครับ หรืออะไรที่เป็นชื่อของ Brandon Beakins นั้นหลายอย่างด้วยกันนะครับของ Merritt นะครับ อย่างเป็นต้นว่าใบจานนะครับ ยางนะครับ และอื่นๆนะครับผม ซึ่ง Brandon Beakins ก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับ ก็เน้นไปทางสาย street นะครับ แต่การเล่นของเขานั้นก็จะดูเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งไม่เหมือนใครดีนะครับ และ B สุดท้ายนะครับ B ที่ 4 นะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือ Billy Perry นั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นนัก BMX สายยูทูบเบอร์นะครับ Billy Perry ก็จะมี part ที่เป็น signature จากค่าย Merritt นะครับ หลายชิ้นอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็อย่างเป็นต้นว่าปลอกมือนะครับ อานนะครับ ยางนะครับ ก็จะมีเป็น signature ของเขาก็จะมีพอๆกับของ Brandon Beakins นั่นแหละครับ จากที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะครับ ค่าย Merritt BMX ถือว่าเป็นค่ายที่ผลิตอะไหล่จักรยาน BMX ที่มีคุณภาพอยู่ในระดับสูง คุณภาพดี มีความน่าเชื่อถือ มีการออกแบบซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดดเด่นไม่เหมือนใคร จึงทำให้ค่ายที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นไม่นานอย่าง Merritt BMX นะครับ เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแซงทางโค้งในวงการในปัจจุบันนี้นะครับผม ส่วนวันนี้ผม Treerat Komolwejakul ก็นำเรื่องราวของ Merritt BMX มาฝากเท่านี้นะครับ แล้วไว้ค่อยพบกันใหม่เทปต่อๆไปนะครับ ส่วนวันนี้ต้องขอกล่าวขอบคุณและลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ